สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้นะครับเพื่อนๆที่เกลือมานานมากนะครับแนะนำให้ลองทำตามนี้นะครับก็คือวางแผนลองดองดูบ้างนะลองนั่งทับมือดูบ้างนะครับซึ่งวันนี้ครับอยู่กันที่ ID 10ซึ่งเป็น ID ที่เอาตรงๆนะห่วยที่สุดของผมทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดผมมาสร้างทั้งหมด10 ID นะครับแล้วก็ID ของแฟน2 ID ก็คือลึกลับนะครับแล้วก็ID แฟนบินดูซึ่งสุดท้ายผมเอามาเล่นหมดเลยนะครับ ID เนี้ยเป็น ID ที่ค่อนข้างจะห่วยที่สุดของผมแล้วนะครับคือ ผมใช้คำว่าบางทีมันก็จำเป็นต้องปั้นเพราะว่า ยังไม่มีรีวิวนะครับด้วย ID นี้เนี่ยจริงๆผมมี Ranger ในครั้งที่แบบว่าปัจจุบันนะใช้ไม่ได้แล้ว <laughs> ใช้ไม่ได้แล้วนะครับแต่เป็นตัวรองอ่ะที่แบบว่าเฮ้ยหารีวิวไม่ได้ครับหารีวิวยากผมก็เลยแบบเฮ้ยปั้นมาคือด้วยความที่ว่ามันก็เปิดได้แหละอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ID อย่างแจ็คเงี้ยโอ้โห อาจารย์เลเกนอย่างนี้นะ ไมกี้ใหม่อันนี้ไมกี้ใหม่นะครับอัลเบโดตอนสร้าง ID อ่ะซึ่ง ID เนี้ยผมสร้างตอน Overlord นะ Overlord เมษา66ใช่ไหมก็เรียกได้ว่าโอ้โห2 ปีครึ่งจริงๆบางคนนี่ไปถึงไหนตอนไหนนะเนี่ยดูนะครับแต่ละตัวของผมอ่ะคือเนี่ยอย่างช้างเอลลี่เนี่ยผมต้องปั้น มารีวิวด้วยนะผมมีปั้นมารีวิวทำคอนเทนต์ด้วยนะครับฉะนั้นเดี๋ยวลองมาดูกันครับ ID นี้ ID 10 ผมจะวางแผนและเรียกได้ว่าดองยาวๆ1 เดือนคลิปนี้ไม่แน่อาจจะย่อนเปิดนิดนึงก็ได้เพราะว่าไม่ได้วางแผนที่จะการันตีนะครับจะแบ่งชัดเจนเลยนะครับในเดือนหน้านะครับว่า Ruby ผมจะเปิดเกียร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวกาชาจะเปิด Ranger เดี๋ยวมาดูกันว่าวางแผนแล้วนะครับผมไม่เคยวางแผนมาก่อนนะอันนี้นะเรียกได้ว่าไม่เคยดองครับแต่รอบนี้คือเรียกได้ว่าดองแล้วเดี๋ยวดูว่าผลจะประสบความสำเร็จแค่ไหนวางแผนอะไรยังไงบ้างเพื่อนๆลองมาดูพร้อมๆกันนะครับ ตู้กาชาเพิ่ม rate ครับใครยังอยากจัด Ranger Gear Pack นะครับ วันนี้ 22 แล้วนะครับแพ็คก็จะมีการ reset และในกรณีของคนที่เติมไปแล้วพวกแพ็คที่แบบว่าราคาถูกพิเศษนะครับก็คือแนะนำเร็วหนาด9ดาว399นะใครพร้อมก็ไปจัดกันได้ครับแนะนำร้านเติมเกมมานี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% เลยนะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby ครับ Android จัดได้ถ้าเกิดเกี่ยวกับ Ruby ต้องหา iPhone iPad เปิดกระชากกดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายรับเติมเกมอื่นราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับสนใจร้านเติมเกมถูกปลอดภัยรวดเร็ว ACK เลยครับเป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมกันเยอะครับก็ไปจัดกันได้ครับแต่ลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับขอให้ได้ Ranger Gear Pack แจ่มๆจากร้าน ACK นะครับ อันในเรื่องของกบ9ดาวก็ตามนั้นนะคือถ้าเกิดไม่ได้เติมก็จะยังเป็นแพ็คเดิมต่อนะครับเพราะว่ามันเป็นแพ็คประเภทที่ราคาถูกมากๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอันนี้ของผมมันเป็นสายฟรีอยู่แล้วนะอันนี้คลิปผมอัดเอาไว้เมื่อคืนนะคือเขาน่าจะ reset ตอน น่าจะ 10 โมงเช้ามั้งบอกว่าคลิปแบบเมื่อคืนนะส่วนแพ็คนี้มีคนถามนะคือมันจำกัดเติมได้2ครั้งก็ตามที่เขียนน่ะคือเวลาเขาเขียนอะไร ก็ลองอ่านดูนิดนึงนะครับว่ามันประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวดูเนี่ย ruby เนี่ยไอดีผมใส่ฟรีก็คือฟรีนะถูกแค่ไหนก็ไม่เติมครับเพราะว่าเติมมันเป็น ID หลักไปแล้วอย่างเงี้ยผมไม่ได้เติมเงี้ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้มันก็จะยังเป็นแพ็คเนี้ยขึ้นมาใหม่หรือเกิดใครที่แบบว่าเติมไปแล้วมันจะหายไปเลยแล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่แต่อย่างผมไม่เติมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยเราเป็นสายฟรีนะครับวางแผนตามฉบับของสายฟรีนะครับตัวนี้ผมเพิ่งได้มา น่าจะปีนี้แหละตอนที่เกมเอาบอส กลับมาขายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพิ่งเปิดได้เลยของปีนี้นะครับส่วนอื่นๆก็ตามที่เห็นนะครับก็เปิดได้อยู่บ้างแหละนะครับมีแค่ตอน คุณกินนี่แหละที่โชคดีนะได้ทั้งคุณกินแล้วก็ได้ทั้งคังอุระครับส่วนเกียร์ผมมีโดนแน่นอนชิ้นเดียวนั้น <laughs> ก็คือชิ้นนี้กลายเป็น ID ที่ห่วยที่สุดแล้วฉะนั้นเนี่ย ruby ทั้งหมดผมจะเปิดเกียร์เดินหน้านะครับเพราะว่าเดินหน้าเนี่ยมันจะเป็นโดน7โอกาสออกจะเยอะมากซึ่งถ้าสมมติว่า ผมเปิดได้อัพมืดด้วยเพราะว่าจะมีช่องกลางใช่ไหมผมจะทำตัวนี้9ดาว max คือยังไงบอสมืดมีอัพมืดนะต้องยืนพื้นไว้ก่อนแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ปั้นเพราะว่าจะรอดูโคโรโบก่อน ผมมีกบ9ดาว2ชุดนะฉะนั้นพร้อมครับเดือนหน้าพร้อมเป็นอย่างมากครับ ID สร้างมา2ปีครึ่งตั้งแต่โคโรโบโอเวอร์ลอดเพราะว่าจำได้ว่าผมมีอัลเบโดนะครับแล้วก็เอาไปผ่านหอคอยด่าน100อันนี้ใน stream ผมก็งงว่าเฮ้ยผมเล่นไม่ผ่านว่ะตอนที่ผ่านคือตัวอัลเบโดมันมีแฝงคลีอยู่ แล้วผมก็ใช้มันจนผ่านจนได้นะแต่ว่าตอนนี้คือจริงๆถ้าเกิดไปจัดทีมก็น่าจะผ่านได้ยังด่าน100เนี่ยในส่วนของหอคอยเนี่ย มันเป็นบอสธาตุน้ำใช่ไหมเป็นบอสธาตุน้ำก็ต้องจัด damage ไม้ มีอัพธาตุไม้ก็จะยิ่งดีนะครับแล้วก็ลดต้านนะลดต้านของธาตุน้ำก็เจสสิก้าบัตเต็ดในตู้เสียดปีครึ่งนะครับ ใช้พีโก้ได้ใช้ตัวมูนกีตาร์ได้นะครับใช้โคนี่แอลิสได้นะครับตัวป่วนใช้ตัวซลลี่แมชชีนก็ได้นะครับซึ่งเป็นตัวที่อยู่ในตู้ทั้งนั้นเลยนะครับตู้เสียดปีครึ่งเดี๋ยววันนี้มาเปิดด้วยนะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกเพื่อนๆเล่นกันใหม่ๆเนี่ยติดหอคอยเนี่ยตู้11ปีได้ว่าเป็นทางออกอยู่เหมือนกันนะนะครับฉะนั้นเนี่ยด่านต่างๆก็ลองดูข้อมูลก็แนะนำบิ๊กกุ๊กกุ๊กครับไปดูในโพสต์เก่าๆนะหรือว่าเขาไปทำอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะแพลตฟอร์มสีดำอันน่ะลองไปหาดูแล้วกันนะสำหรับคนที่ไม่ผ่านหอคอยสักทีหนึ่งนะครับซึ่งไอดีนี้ผมเก็บ ruby ไป800นะครับในส่วนของร้านค้าอีเวนต์ แลกไปหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว PVP เหลือสัปดาห์หน้าสัปดาห์สุดท้ายก็อาจจะมีสัก900นะครับเขาวงกตอีกสัก100เป็น 1,000 ของเดือนหน้าก็ประมาณ 1,400 ผมจะได้เปิดเกียร์ประมาณ7รอบหรืออาจจะมากกว่านั้นนะเดี๋ยวรอดูว่าจะได้เกียร์เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับในส่วนของโดนแน่นอนนะส่วนตัวกัชช่านะครับผมจะเปิด Ranger collabo ทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมลองหย่อนเปิดดูหน่อยดีกว่าเพราะด้วยความที่ว่า ผม ไม่ได้วางแผนการันตีนะเพราะว่าตั้งใจว่าจะต้องเปิดเกียร์แน่นอนนะครับ คือยังไงก็ตามถ้าเปิดไม่ได้ Ranger ก็ต้องเปิดเกียร์ครับจะต้องเปิดเกียร์ให้ได้อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมลองหย่อนเปิดกันสัก4รอบเอา4รอบก็พอดูดิหรือเปิดให้มันถึง1,000แล้วกันผมจะได้ไปแลกในส่วนของ ร้านค้าใหม่นะครับ ฉะนั้นดู ID ผมเป็นตัวอย่างนะจริงๆถือว่าเป็น ID ที่ไม่ได้ถึงขั้นมีตัวแย่นะแต่ว่ามันไม่มีโดนครับ ID มันก็เลยค่อนข้างจะ พัฒนาต่อยากอยู่เหมือนกัน มันก็ไม่ได้ยากนะมันก็มีทางเพิ่มแร่พันธุ์อยู่ผมมีทั้งคุณกินมีทั้งคาระมีบอสมืดไม่ใช่ไม่ดีดี ดีนะครับ สุดท้ายท้ายสุด เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ให้ผมนะ อุตส่าห์แบบว่า อุตส่าห์ลองย่อนเปิดแล้วนะ ผมไม่เปิดบาวช้างนะครับสาเหตุเพราะว่า ครบพันยังครบพันแล้วแลกไป โอ้ยังเหลือตั้งโควต้าหนึ่ง ได้ปะวะเนี่ยเดี๋ยวลองดูอีกนิดนึงสิ ขอเปิดอีกสักหนึ่งทีแล้วกันเนี่ยพอเปิดแล้วมันก็ไม่ได้เนอะ ผมก็เซ็งอยู่เหมือนกันแหละ สุดท้ายท้ายสุดนะครับคือถ้าสมมติผมวางแผนการันตีผมจะไม่เปิดนะสมมติบางเพื่อนๆบางคนอาจจะมีเกียร์โดนเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วเนี่ยก็ไปเปิด Ranger กับเกียร์เพราะว่าอย่างเงี้ยสมมติว่าผมจะเอาการันตีใช่ไหมสมมติผมเก็บถึงเดือนหน้าได้ 1,400 ruby สมมติผมเก็บได้ถึง 1,400 ruby นะ สมมติเปิดได้ถึง 1,500 แล้วกันสมมติเก็บได้ถึง 1,500 จะเปิดแบบ305 ครั้ง5คูณ7เพราะว่ามันจะนับเป็น6บวก1ใช่ไหมก็35 ครั้งอันนี้มาถึงการันตีนะเหลืออีก65 ครั้งผมจะต้องมีตั๋วกาชา325 ใบซึ่งผมว่าผมอาจจะ ไปถึงได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นพวก ด่านยากหอคอยเกมแจกเดี๋ยวเดือนหน้าด่านวิ่งอีกอะไรนู่นนี่นั่นอีกนะผมว่าผมน่าจะถึงได้ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดวางแผนการันตีลองดูนะมันถึงได้อยู่เหมือนกันนะยิ่งช่วงที่แบบเกมแจก ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมยังมีอยู่อีกโอ้ผมลืมไปเดี๋ยวเปิดกันรัวๆแล้วกันนะ โอ้ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับตู้11 ปีเดี๋ยวไว้เปิดกันส่วนเพื่อนๆที่วางแผนนะครับ ก็ให้คำแนะนำไปหมดแล้วนะครับ ใน stream ไปดูได้นะว่าแบบว่า ID แบบไหนเราจะต้องเอาไปทำอะไรตัวนี้ใช้ได้นะครับตัวนี้ใช้ได้มีป่วน stun แม่นนะครับนำไปเล่นได้นี่ย่อยทิ้งไปนะครับ เดี๋ยวลองไปไล่ดูเลยนะครับอันนี้ย่อยทิ้งไปไม่มีอะไรแล้ว นะครับ อันนี้ก็ย่อยไปครับตัวเก่าแล้วครับ ตัวนี้พอจะเก็บไว้อยู่ก็ได้ผมเสียดายนะมันจิ้มดูไม่ได้ เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับเผื่อเอาไปเล่นพวกด่านยากหอคอย โหอันนี้เก่าไปแล้วจะย่อยทิ้งก็ได้นะแม้ว่าจะมี combo ตัวหนืดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเก็บสะสมไว้ก่อนเพราะว่าจริงๆมันก็พอจะใช้ประโยชน์ได้บ้างแต่อย่าไปใช้กบนะโหอันนี้เก่ากึกครับย่อยทิ้งสถานเดียว เดี๋ยวไปไล่ดูครับตัวนี้ย่อยทิ้ง คือส่วนใหญ่เนี่ยในตู้นี้นะตัวนี้จะมี buff วิ่งก็จะเก็บไว้เล่นด่านวิ่ง คือมันตัวในเนี้ย แต่ผมว่าคลัง Ranger บางทีมันไม่ไหวว่ะคลัง Ranger ไม่พอนะเดี๋ยวผมลองให้ดูก่อนแล้วกันว่าผมจะมีเปิดตัวนี้ก็มี buff วิ่งนะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้หมดนะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเพื่อนๆจะเล่นกันใหม่ๆเดี๋ยวถามเข้ามาครับว่าในส่วนของศักยภาพเนี่ยมันเพิ่มได้ยังไงเดี๋ยวผมให้ดู นะครับศักยภาพมันคือการเปิดได้ Ranger ตัวที่ยังไม่เคยมีร่างที่ยังไม่เคยมีแล้วก็ max อันนี้ผมมีอยู่3 1394เดี๋ยวผมเป้าหมายผมจะให้ถึง 1,500 นะแต่ไม่ใช่ว่าจากการเปิดตู้นี้อย่างเดียวนะ เดี๋ยวลองมาไล่เปิดดูนะครับว่า1394ผมจะได้เพิ่มมาสักเท่าไหร่ อันนี้ย่อยทิ้งไปนะครับ มิโกะก็ไม่ได้แล้วเมื่อก่อนเคยเก่งมากตัวนี้ตัวทีเด็ดตัวนี้คือยังไงก็ต้องเก็บนะครับตัวนี้เก็บเอาไว้กี่ร่างก็ต้องเก็บให้หมดนะบัสเตนเนี่ยจะเป็นตัว debuff ที่โหดมากๆลดหลบลดต้านบอสจำเป็นต้องมีนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรก็สามารถที่จะย่อยได้นะครับ ตัวนี้เป็นแร่หนืดแต่ไม่ได้เก่งเท่าเดิมแล้ว นะครับ ไอ้ตัวนี้จริงๆเนี่ย skill สเกิลอะไรดูดีหมดเลยครับแต่มันด้วยสเปค Ranger มันเป็นตัวธรรมดานะแต่ก็จะให้เก็บเอาไว้ เก็บไว้ก่อนนะในกรณีที่คลัง Ranger ไม่เสียหายอะไรนะครับไม่ได้ลดนะตัวบอสเตอร์แค่เคยโหดมากเป็นตัวที่เคยโหดมากนะปัจจุบันเนี่ยเอาตรงๆถ้าจะเล่นเนี่ยแล้วใส่เกียร์โดนมันก็ cooldown skill ต่ำอย่างน้อยก็ยังป่วนได้อยู่นะ เก็บไว้ได้นะครับตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ อย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยตัว PVP เนี่ยไม่ค่อยเหลือแล้วน้อยมากครับแทบจะไม่มีแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่แบบว่า อันนี้การบิน ถ้า PVP มันก็มีตัวบินตัวการบินอีกนี่ตัวนี้เก็บ ตัวนี้ต้องเก็บนะตัวนี้เหมือนถ้าจำไม่ผิดน่าจะมี รถต้านนะตัวนี้เป็นธาตุน้ำต้องเก็บ ตัวนี้ต้องเก็บเอาไว้นะครับอันนี้ย่อยทิ้งไว้นะ อันนี้ ย่อยทิ้งไปครับ โดยแค่เก็บสะสมไว้ อันนี้ย่อยทิ้งอย่างเก่าเลยครับยกเว้นบางตัวเรายังไม่มีนะสโนว์บอร์ดเก็บไว้ครับมีรถต้านอยู่ ไอตัวนี้มีเปลี่ยนร่างอาจจะเก็บไว้เล่นในด่านอื่นๆก็ได้อันนี้ตัวกันบินเก็บไว้ก่อนส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นนักสะสมอยู่เหมือนกันนะ ถ้าตัวไหนมีประโยชน์นะไอตัวนี้ย่อยทิ้งนะไอแดนนี้ไปไกลๆครับย่อยทิ้งไปไกลนะครับอันนี้ย่อยไปครับ ย่อยไปย่อยไปให้หมด อันนี้เก็บไว้ก่อน ตัวมี combo จุด5แต่ Ranger แม่งบางเฉียบเลยบางเฉียบเป็นเขาเก็บว่าวนะ บางตัวคือมันใช้ยากจริงนี่ตัวนี้เก็บ ตัวนี้เนี่ย นำไปเล่นกับบอสท่าน้ำได้ดีหอคอยนะหอคอยนะเก็บไว้เก็บไว้ นี่ buff วิ่งเอาไปเล่นด่านวิ่งได้นะครับ คืออย่างตัว buff วิ่งเนี่ย ผมจะเก็บไว้หมดเลยเพราะว่านี่ไอ้นี่ตัวทีเด็ดเลยครับตัวทีเด็ด ด่านปกติด่านยาก ตัวทีเด็ดด่านยากนะผมมีแค่เวล140แค่เวล140ก็พอครับสามารถเล่นได้เลย อันนี้ก็ย่อยทิ้งนะคือบางคนเขาอาจจะเล่นนานนะ Ranger บางตัวเนี่ยเขารอสะสมจน hyper max ultra max ด้วยซ้ำนะหลายๆคนนะครับอันนี้ก็ย่อยทิ้งไปนะ แต่ว่าสวยงามนะครับ ดารุมะจริงๆจะเก็บก็ได้นะดูยางดารุมะเนี่ยรุ่นมันประมาณรุ่นใกล้ๆกันเดี๋ยวนี้คือมันไม่ไหวแล้ว ตัวบินใช้ได้ครับตัวบิน PVP นะใช้ได้นะ ไอตัวนี้ไม่มีเลยเลย ย่อยไปครับอันนี้ย่อยไป จริงๆมันเคยมี buff สะท้อนแล้วใช้ได้ดีนะเดี๋ยวนี้ buff สะท้อนมันใช้แค่พวกด่านต่ำๆนะครับ ดูดิมีตัวอะไรที่มันแบบใช้ประโยชน์ได้บ้างนะ ตัวนี้สำคัญนะและเดี๋ยวดูกันนะครับเพราะว่าวันนี้มันเข้าสู่วันที่22แล้ว เข้าสู่วันที่22ตัวบินเมื่อกี้เป็นบินไหวพริบเราจะไปเล่นในส่วนของ กีวอกันนะครับตัวนี้ตัวเก่านะซึ่ง skill นี่คือเป็นดาบสองคมมากดึงศัตรูมากองกันที่หน้าตัวชนเราอ่ะ นี่ buff วิ่งเก็บไว้ครับคือถ้าเกิดดึงมาแล้วฆ่าตายก็ดีนะบางทีดึงมาแล้วเขารวมกัน buff หน้ากลุ่มเราอะเละเลยหน้าไหม้เลยนะ บางตัวเนี่ยอย่างที่บอกบางที skill มันเป็นดาบสองคมก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้ damage น้ำเก็บไว้ นี่แดนมันเป็นตัวหนืดที่ไม่มีคนใช้นะมันก็เลยต้องมาแจกใบเหลืองใบแดงอยู่นี่ดาวินชีเฮ้ยได้เยอะเว้ย เนี่ยพวกนี้ผมสะสมนะครับ ตัวนี้มันมีพีชีพ2ใช่ไหมไอตัวนี้ผมก็เก็บไว้ เก็บไว้บางตัวสวยพอมีประโยชน์เก็บไว้บ้างครับ บ๊อบย่อยไปอันนี้ย่อยไป บับวิ่งเก็บไว้โอ้โหตัวบับวิ่งผมได้เยอะมากเลย ไอ้ฉลามมันยาไม้นี่รีบปาไปไกลๆเลยครับ ปาทิ้งไปก่อนเลยครับ เขายอกเยอะมากตัวบินตัวบินได้ใช้ประโยชน์ได้นะ เพราะว่ายังหอคอยอย่างเงี้ย ด่านกรงหรือบางด่านเป็นด่านที่ต้องใช้สายพลังอย่างเงี้ยครับจำเป็นอันนี้ย่อยทิ้งไปเลย ดูเปิดรัวๆครับ เป้าหมายในนี้จริงๆมีหลายตัวนะครับหลักๆเลยคือพวกดาวินชีบาสเตตตัวบินกันบิน กันบินนะผมแนะนำเลยครับถ้าไม่มีตัวอะไรใช้พื้นฐานไปได้ครับก็คือตัวซารี่มักลุกพีโก้ใช้ได้พีโก้มีรถต้านธาตุไม้พีโก้ใช้ได้นะพีโก้ต้องเก็บไว้เลยนะครับ เจโมซาร์ก็ได้ครับรถต้านของธาตุไฟเจโมซาร์เมื่อกี้ต้องเก็บนะ อันนี้น่ารักเก็บไว้ก่อน ไอตัวนี้มี summon อาจจะเก็บก็ได้นะเคยมีช่วงหนึ่งใช้ประโยชน์ด่านยากได้ดีมากๆโอ้ตัวนี้เปลี่ยนร่างต้องเก็บไว้ ไทเกอร์ทิ้งไปครับเป็นยุคแร่ เป็นตัว Ranger แร่อย่างหลักหลังแอนเลยแร่ 2,000 เกมบ้าเปล่านะครับ โยนทิ้งไปคนนี้ยังเล่นเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าความสามารถเขามี กันน้ำแข็งคือจริงๆมันก็ไม่เก่งหรอกฮิเมะบับวิ่ง ดูนะครับ เพื่อนๆบอกว่าเป็นมหกรรมตัวนี้เอาไป combo ได้นะและนี่ใช้ดีอยู่เหมือนกันนะมี skill ปวดนะ แต่ที่ผมพูดถึงนะครับผมพูดถึงคือไม่ใช่ว่าคุณต้องลงทุนเอากบไปปั้นให้มัน max นะเราให้สะสมฟรีเท่านั้นครับเพราะว่าระดับของ Ranger ตัวแจกฟรีเนี่ยผมบอกก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นด่านยากหอคอยที่ผมพูดถึงเนี่ยใช้140ทางนั้นเลยแล้วก็ไปหาปรับเกียร์ใส่เอานะครับเพื่อที่จะให้มันใช้งานได้ ไม่แนะนำให้ลงทุนกบใดๆทั้งสิ้นครับ นะครับเราเน้นแค่โคราโบนะครับกับแสงมืดเท่านั้นครับที่จะต้องลงทุนกบครับตัวพวกนี้อาศัยแบบเนี่ยกิจกรรมอย่างนี้ครับ มาสะสมกันยาวๆครับตัวไหนไม่ได้เรื่องก็ ย่อยไปครับเมื่อกี้มีบับวิ่งบวยเอานี่ตัวเปลี่ยนร่างโอ้โหล้นคลังแน่นอน161ตัวครับ คืออันนี้นี่ได้แล้วนี่ซารี่หมักลุกนี่เห็นไหม นะครับ คือในนี้ แต่ผมจำไม่ได้ละ มันมี Ranger 8ดาวบางตัวที่จะไม่มีในตู้กาชานะ ก็คือตัวเก่ามากๆนะครับกับตัวที่เป็นเซตใหม่เกินไป แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าหลักๆนะเราเอาบินเราเอากันบินเราเอาเนี่ยตัวนี้ก๊อปปี้ใช้ได้ในด่านยากนะครับ โคนี่คุณหนูโหของผมไม่ออกเลยว่าโคนี่คุณหนูกับมูลในอำเภอจระเข้ใช้ได้จระเข้ใช้ได้ เก็บไว้ครับจระเข้มี หยุด5ในความสามารถ9ดาวนะครับ ไดโนเสาร์ย่อยทิ้งเฮ้ยผมจะเปิดไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ตัวโอ้โหดับบัญชีนะบอกเยอะ โคนี่คุณหนูนะก็คือตัวโคนี่โรงแรมนะครับมีอยู่ในนี้นะ ID สายบินครับควรจะต้องมีเลย หรือตัวมูลในอำเภอก็ได้นะครับโอ้ไม่ออกเลยครับ อันนี้เก็บได้อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ไป combo กับบินก็ได้เพราะว่าความสามารถ hyper เขามีเครื่องสุดท้ายเครื่องสุดท้ายก็คือตายไปครับยืนโง่ๆอยู่7วินะครับ ถ้าเป็นความสามารถ9ดาวมันจะอยู่ได้แค่5วินะ สุดเขตเสลดเป็ดเก็บไว้ บางทีเก็บก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกพอล้นคลังก็ต้องเลือกย่อยทิ้งหรือเอาไปตีบวกเฮ้ยไม่ออกจริงๆว่ะ โอ้โห ID ที่แบบว่าอยากจะได้มาก็ไม่ออกนะครับ อันนี้โคนี่ดิสเก็บไว้นะครับอันที่หนึ่งไม่มีอะไรละคือตัวเนาะอย่างที่บอกครับว่า มันเป็นการเก็บสะสม หรือย่อยทิ้งนะครับนี่ตัวซารี่มาชีนตัวเมื่อกี้ต้องเก็บเอาไว้นะมันเป็นตัวป่วนที่เอาไปเล่นหอคอยได้ดีมากโดยเฉพาะพวกบอส ที่มันเป็นธาตุน้ำกับไม้เนี่ย เล่นได้ดีเลยครับเปิดหมดเกลี้ยงเลย โอ้โหดูครั้งหน่อยกันครับครั้งล้นแน่นอน โอ้โหล้นเลยครับ นะครับเดี๋ยวภารกิจดูกันแล้วกันนะเพราะว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับเผื่อบางคน อาจจะ เราไปทำอะไรวะเนี่ย เผื่อบางคนอาจจะแบบกลัวว่าพี่จะเก็บครบไหมนะครับเก็บได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยสมมติว่าผมขี้เกียจเก็บเพิ่มแล้วเดี๋ยวผมจะรับให้ครบนะครับภารกิจเราต้องเปิดกัน180 ครั้ง แต่บางคนผมมองว่าเอาแค่160ก็พอนะครับเพราะว่าเราต้องการจะเอารูน11 ปีครึ่งนะครับไปแลกร้านค้าอีเวนต์เดี๋ยวผมไปแลกให้ดูครับว่า มันจะได้ของใหญ่ๆกี่ชิ้นนะเนี่ยภารกิจนะตรงนี้จริงๆคือสุดแล้วนะครับ160นี่คือพอละยกเว้นว่าคนขาดกบ ม่วงเนี่ยทำต่อได้ครับ ทำต่อไปนะครับวันนี้มัน22นะยังมีเวลาอยู่เดี๋ยวดูนะครับว่าผม มีแลกรูบี้ไปแล้วแลกเกียร์ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะแลกให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่า อย่างที่บอกครับว่าของใหญ่เนี่ยเราจะแลกได้หมดเลย ไม่ต้องกลัวดูสิอันนี้ตัว reset จำเป็น <laughs> แลกไว้ก่อน นะครับ กบ ultra อันนี้จำเป็นอันนี้หมดแล้วเห็นไหม นี่ให้ดูนะครับว่าถ้าคุณเปิดได้ถึง160 ครั้งเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยครับ นี่แค่นี้ของใหญ่เราแลกได้หมดแล้วนะครับ อื่นๆก็ที่มันจำเป็นนะเดี๋ยวผมจะกักไว้ก่อนเพราะว่าขนนกฟีนิกซ์เนี่ยมันสำหรับคนที่มีเกียร์8ดาวแล้วก็ต้องการตีบวก skill บวก skill บวกคือ Ranger ต้องมี skill นั้นๆนะมันถึงจะขึ้นมานะครับฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จำเป็นอยู่เหมือนกันนะอย่างนี้คือผมมองอนาคตเดือนหน้าเปิดเกียร์นะครับแลกไว้ แลกไว้ครับนี่ผมแลกไว้นะครับโอเคนะครับขนนกไม่เป็นไรไม่เอาเขี้ยวมังกรครับก็เอาไว้ ตีบวกเกียร์ ใช่ไหมหูบางอันมันจำไม่ได้แล้วเหมือนกันว่าเขี้ยวมังกรเอาไว้เปลี่ยน เอ้ยไม่ใช่ดิเอาไว้ตีบวกใช่ไหมเพราะว่าเกียร์มันจะมีเปลี่ยน option อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> จะสอนคนอื่นนะลืมไปหมดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวลองดูนะครับ สลับ option จะใช้อันนี้โอเคนะครับแต่ถ้าเกิดตีบวกนะครับมันจะใช้เขี้ยวมังกรผมมี7ดาว <laughs> มี7ดาวเป็นตัวอย่างมากไหมเนี่ย ไม่น่ามีนะ ไม่มีครับ7ดาว8ดาวฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะเหลือเยอะนะไม่เคยเปิดได้เกียร์7ดาวไม่เคยได้เกียร์8ดาวอะไรประมาณนี้ครับเขี้ยวมังกรก็อาจจะไม่ได้ใช้ฉะนั้นนะเพื่อนๆลองวางแผนดูนะครับ ID นี้เป็น ID ที่ พอเกลือปุ๊บก็จะได้เก็บสะสม กบ กบม่วงไม่ได้เยอะเพราะว่าไม่ได้เล่นด่านนู้นนี่นั่นครับ กบดำ52 ตัวนะครับก็ collabo เดือนหน้าเอาคู่เทพให้ได้เนี่ยโอเคนะนะ Hyper Max 2ตัวครับสลับล่างนะไม่ใช่ว่าเอากบม่วงไปตีบวกนะครับแล้วก็กบ9ดาว กบ9ดาวก็2ชุดฉะนั้นผมวางแผนเรียบร้อยส่วนเกียร์เดี๋ยวให้ดูกัน ID งี่เง่างี่เง่านะครับ มีโดนอยู่ชิ้นเดียวเท่านั้นกระจอกงอกง่อยมากบอกเลย นี่ช่องกลางก็มีแต่เกียร์ฟรีเนี่ยนะ9ปีครึ่ง11ปีครึ่งนะครับนอกนั้นคือแบบดอยอะ ID แม่งแบบโคตรดอยมากเลยนะครับคือเปิดนะได้เปิดนะแต่ว่า ruby จะไม่ได้ค่อยได้เหลือเยอะสักเท่าไหร่ฉะนั้นเนี่ยอย่าง ID แบบนี้ของผมผมจะต้องเปิดเดือนหน้าเพราะว่าต้องการโดนเยอะจำนวนมากเลยนะครับก็จะเลือกเปิดกันที่เดือนหน้า a อ r Ranger ก็แน่นอนครับตัวกาชาก็จะเอาไปเปิดอันเดยอนทิ้งท้ายกันอีกนิดนึง ฉะนั้นเพื่อนๆวางแผนกันได้ครับนี่อย่างเงี้ยโอ้โหตัวกาชาเพิ่มขึ้นมาผมไม่เปิดบาวช้างเพราะผมมีคุณกินนะผมบอกแล้วนะครับมี Ranger ตำแหน่งที่มันใช้ได้แล้วนะครับแล้วก็ทำ9ดาว max ไปแล้วเนี่ยผมก็ไม่จำเป็นต้องเปิดตำแหน่งอื่นขึ้นมาครับขาดอะไรไปตามล่าตามนั้นยกเว้นว่ามันตัวประเภทที่แบบว่าเฮ้ยไม่มีไม่ได้นะชีวิตไม่มีอยู่ยากนะครับ ผมบอสมืดเพิ่งเปิดได้ในปีนี้ เพิ่งเปิดได้เลยช่วงต้นปีที่ผ่านมาเปิด2รอบสุดท้ายทิ้งทวนนะเพื่อนๆวางแผนอะไรยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ โอ้โหอันนี้ งงเลยครับตัวของเดือนไหนวะเนี่ย ดูซิทิ้งท้ายทิ้งทวนครับได้มาทำ hyper max เลยนะครับตำแหน่งเหลือว่างพอนะเบาแสงโสม เนี่ยให้ดูแล้วกันบทจะอยากได้มันไม่ให้ครับ นี่แค่ตัวข้างเคียงยังไม่ออกเลยนะคิดดูนะ นะส่วนตู้นี้ไม่เปิดครับผมไม่เปิดผมมองว่า ตัวเบาช้างเนี่ย hyper max มันอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับถ้าจะให้ดีมันต้อง9ดาว max แล้วก็ควรจะต้องมีเกียร์ที่ดีด้วยเพราะว่าแร่มันแบกหลังแอนฉะนั้นมันก็จะใช้ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นวางแผนไปพร้อมๆกันโอเคใครที่แบบว่าอยากจะเติมเนี่ยจะเปิดอยู่นะแบบเปิดไปแล้วสุดไปแล้วหรือยังต้องการอะไรเป็นพิเศษเนี่ยเพราะว่าจันทาดีนะครับจันทาดีแต่ผมไม่เปิดเพราะว่าผมไม่คิดว่ามันจะออกแค่นั้นเองผมต้องการไปลุ้นเดือนหน้าแล้วก็ที่สำคัญคือผมมีเป้าหมายอยู่นะครับก็คืออัพมืดช่องกลาง8ดาวเผื่อมันฟุกได้นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าเดือนหน้า ID นี้จะพัฒนาทีมไปทางไหนส่วนสภาพทีมจริงๆถือว่าเล่นได้อยู่นะเพราะว่าถ้าสมมติเกมพลิก combo มาเป็นหยุด5ผมก็มีตัวหยุด5 support อยู่ นี่ผมว่าจะพลิกกลับมาปั้นพวกเนี้ยนะครับขึ้นมาเล่นหรือจะลงทุนทำ9ดาว max อะไรก็ได้เดี๋ยวมารอดูแล้วกันครับว่า ID นี้เดือนหน้าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าครับอยากจัด Ranger Game Pack แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100%นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% เลยทำทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS ครับ ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby ครับ Android จัดได้เลย ถ้าเกี่ยวต้องหา iPhone iPad เปิดกระชากกดรับ Ruby นะครับเจ้านี้ประพันธ์นอ 100%ครับจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย รับเติมเกมอื่นราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้เติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็ว ACK นะครับเป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมกันเยอะก็ไปจัดกันได้ครับเอาขอให้ได้ Ranger เกียร์แพ็กเกมแจมจากร้าน ACK นะครับเอานี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ